วันนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าอยู่ในทางของพระเจ้าอาจจะมีกำลังเล็กน้อยแล้วศัตรูหรือคนไม่ดีหรือคนที่พยายามเ, เล่นเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีบทบาทมากเหลือเกินในในที่ทำงานในคริสตจักรหรือในก็แล้วแต่ไม่เป็นไรสุดท้ายเนี่ยสักพักจะเริ่มเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนและความแตกต่างนี้ก็เริ่มต้นขึ้นในการสู้รบครั้งแรกระหว่างทหารของดาวิดกับทหารของ อิชโบเชตดาวิดมีชัยอย่างงดงาม แต่ประเด็นอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในบทนี้ก็คือว่าฮาสาเฮลฮาสาเฮล เก่งมากเป็นนักรบที่เก่งแล้วเลยมั่นใจในตัวเองมากแล้วข้อดีของเขาคือเขาวิ่งเร็วมากแต่ปรากฏว่า เพราะว่าวิ่งเร็วและทะนงตนเกินไปจึงถูกอับเนอร์ฆ่าตาย ความสามารถของใครก็ตาม ถ้านำมาใช้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะกลายเป็นพร แต่ความสามารถที่มีมากๆนั้นน่ะถ้ามาใช้ส่งเสริมความเย่อหยิ่งยโสของตนเองในที่สุดจะเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของเขา